คุบอีกก่อนท่านคือกินนี่อยู่บ่ นี่นี่นะ กินข้าวนะ
ละลาย
เริ่มชุกแล้วล่ะ
โคจิน่าแซ่บได้แซ่บกว่าจิโร่
สวัสดีแล้วก็สบายดีแล้วก็สบายดียามแรงไม่ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่เคยอยู่ไกลฟังไทยฟังลาวเนาะพี่น้องที่ต่างประเทศที่ติดตามส้มซ่องแม่ตาน้อยกระทักทายสบายดี วันนี้ชวนมาข้ามไปหาเลาะการจีน่ายเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าโคจีน่ายก็บ่ได้กินตั้งแต่หึงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะได้เลาะการละเบิ่งก่อนว่าสิมีหรือบ่พี่น้องเพราะว่า ฝนตกนะยามมันบ่อ้อพี่น้องเอ้ยฝนตกกันได้หลายมื้อแล้วเนาะสามสี่มื้อแล้วพี่น้องเดี๋ยวก่อนสิไปก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะเข้ามาติดตามส้มซ่องแม่ตาน้อยเนาะ เพื่อที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แม่ตาน้อยด้วยพอเป็นกำลังใจการให้คลิปต่อไปนะ ผู้พาตาน้อยก็นอนรับแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ้ยอยู่นำ เขาพอค่อยเผานะ เวลาเพิ่นตื่นก็จะได้อันเฮ้ยสบิวโทรมาหาค่อยก็สิได้มือพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้ บ่ได้ขี่รถมาเลยพี่น้องเอ้ยย่างมาเพราะว่าประชอนเพิ่นยังบ่ทันมาจะเป็นพี่น้องเอ้ยไปหาดินน้ำนั่นนะไปตั้งแต่เช้านี่พี่น้องเอ้ย บ่มาจะมีเลยบ่นี่บ่มีรถขี่ไปนะพาเดี๋ยวย่างมาพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อผู้เลือว่างๆกะมาหาการจีนายนะแม่ตาน้อยพี่น้องเอ้ย ตามทงกับลายคนนี่ได้พี่น้องเอ้ยว่าเขาดินปีใหม่ว่าค่ะละหมอมาการที่นายก็เห็นแจงโคมลายอยู่พี่น้องเดี๋ยวค่อยกะชิว่าอะไรจะห้างเนาะเดี๋ยวจะได้ไปหาเลาะเมื่อกี้นายก่อนว่าซิมีหรือบ่ แต่ว่าเสียงห้องจะคือลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เนี่ยอีกอักอีกอักอยู่ หรือว่ามันห้องอยู่หูผมแล้วเราบ่รู้จักเดี๋ยวจะได้เลาะไปการเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เห็นได้พี่น้องเอ้ยจีนายนะ บ่ข้ามบ่จักไปเชื่อพี่น้องเอ้ยมาแล้วก็ เน่บ่ได้จ้ะพี่น้องเอ้ย โอ้คือไหวเถอะเนาะนำจีนายก่อนนี่แหละพี่น้องเอ้ยตัวเมื่อกี้นี่บ่ได้จำดองเลยพร้อมเดี๋ยวจะได้คุบอีกก่อน
เห็นนี้แหละพี่น้อง
ห่านคุบไปได้ทันนะพี่น้องเอ้ย ทันแล้วพี่น้อง มาแล้วก็ไปทั้งเวอทั้งมันพี่น้องเอ้ยบ่ข้ามกัน บ่ข้ามไปกับคุบอยู่ผู้พี่น้องเอ้ย ไม่ได้นุ่งเชิ้ตบ่ข้ามนำไปตามกลางทงกับมีนุ่งเชิ้ตพี่น้องเบ้อ
หอนหอน
เพราะว่าบรรยากาศฮ้อนอบเอาพี่น้องเอ้ยเห็นอีแล้วพี่น้องนี่กำลังไปโจรคุบก่อน โอ้ยบ่ทัน น้ำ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 ตามไป จับอ้าวบ่ทันคือเก้า
น่ะตัวนี้นี่
โอ้โหโอ้โหโอ้นี่นี่นี่เห็นตัวไม้อีพี่น้องคุบตัวไม้ โอ้บ่ทันจักโตมันสิได้อยู่บ่มันนี่ฮึ อ่ะ เอา เอา ชุบผู้พามาแค่ว่าพอได้ผู้หลายโชยพี่น้อง ผู้พานอนรับละ อ่ะ อุ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยนี่ก็ไล่จนทัน การบไลกับไล่พี่น้องเอ้ยรักเป็นมีชื่อพี่น้องหาคุบที่ไหนตามขนาดนะ
คำขนาด
งอนจำเลยก็ต้องในนุ้งเลยค่อยได้
ท่าน
บ่ท่านจำ
โอ้ท่านเด็กโต
ตัวนี้ป่งปีพี่น้องเอ้ยคุบท่านอยู่บ่เนาะป่งปีนี่เนาะ อืมท่านพี่น้องเอ้ยต้องคุบไวๆเนี่ยจักน้อยกันถ้าคุบช้าก็บ่ท่าน ที่ไหนตัวผู้เลยตัวนี้นะ อันนี้ ปีขี้ยองๆนี่ตัวผู้พี่น้องเอ้ยปีเล็บตัวแม่เห็นนี่พี่น้องเอ้ยคุบเบิ่งก่อน ท่านบ่ตึงท่านบ่จุ๊บโอ้ยบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ยตัวนี้นะพี่พี่ คนขี้ตังอยู่อัน เพิ่งนี่อืม เห็นนี้แหละพี่น้องไอ้จีน่ายโจรคุบอีกก็ท่านบ่ตัวโจรนี่ อ่าดองไว้จะได้ได้พี่น้องเอ้ย อ่า อ่า จับ เป็นโจรก็ดองไว้เนาะ กระตาก็ค่อยคัดอะไรพี่น้องเอ้ย มาได้กับผ้ากระปูก็อ้อตาหูพี่น้องเอ้ยหอนพอกะละ จนอ้อตาหูกระปูนะอ่าแต่แถวนี้คือห้องลายแต่เบิ้งเบิ้งก้อนมีอยู่บ่ เห็นแล้วตัวนึงพี่น้องเอ้ยนั่น ห้องลังลังไปแล้วไปแล้ว เจ็บโอ้ยถือน้ำไม่ยุบพี่น้องเอ้ย อือหือเจ็บมือละเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย คุบเอาอีกก็ โอ้ยถือน้ำไม่ยุบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ที่ไหนก็ดองนี่น้ำไม่ยุบมือก็เจ็บที่น้ำไม่ยุบฮะ บ่ได้ได้เลยพี่น้องเอ้ยดามดีที่ไหนนะดองเต้นไปเต้นมาอยู่นี่นะ เอาไปตองรอบนี้ ไม่ใช่ อักดีอยู่ปตองนี่พี่น้อง ผู้พาบ่มานํนะเลยมีผู้คุบจอยคุบอีกก่อนพี่น้องเห็นนี่นะ อืมตัวนี้หูเลยพี่น้อง ตัวโจรเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยโป้งปีนะตัวนี้จะย่านบ่ได้แล้วพี่น้องน้องไล่ข้านไปเรื่อยๆอย่างนี้นะเบื้องไล่ก็ ไม่ทันอีกพี่น้อง เชื่อท่านนะว่าทันแล้ว กระต้ากระคัดเอาพี่น้องเอ้ยบ่ได้กระพายเลยไปก่อนนี่ครับผู้พากระพาย เห็นอีกแล้วนี่ นี่ได้อีกแล้ว มันเลยบอกฮะ
ให้มันวิ่งใจเย็นใช่ไหม
ว่ามีบ่ เห็นอีบ่เห็นอีบ่
ดีๆรอแล้วมันแง่แง่
นี่พี่น้องเป็นจูนตัวนี้ จูนนี่น้อยโอ้ ไปแล้วบ่เห็นเลยนะ
งูที่ปูแดง
อืมเห็นนี้ได้พี่น้องตัวผู้เดี๋ยวจะได้คุบอีกก็บ่ข้ามก็จะไปทางเลยละ ไม่ได้เห็นบ่ข้ามพี่น้องไปทางเพื่อนของมัน เห็นอีแล้วพี่น้องจะกี่คุบท่านหรือบ่ได้ มันรักพี่น้องเพราะว่า เขาการไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยคุบได้แล้วกันยังหลุดมืออยู่เอ้า ไหลพี่น้องเอ้ยบ่ยอมอีกคอยกัน นี่ตัวแม่พวกใหญ่หนึ่งเป็นปี เขาไปก่อนพี่น้องเอ้ยผู้เสียงโค้งมันก็ลายนึงตัวหน้าค่อยผู้เห็นนี่แหละพี่น้องตัวนี้เป็นโจรนะเดี๋ยวจะได้คุบก่อนท่านอยู่บ่ตัวนี้ตัวโจรดองไว้ได้ไหม อืม คุบทางนึงไปทางนึงเลยพี่น้องไว้ขนาดที่เลยที่ไหน เห็นเลยพี่น้องเอ้ย คุบทันหรือบ่ทัน ชุบโอ้ยบ่ทันเลยพี่น้องโอ้ตัวดองไว้ขนาด มานำก่อน คือมาดองไว้เด้ ปิดปิดไปโลด เอ้าไม่ทันคือเก้าพี่น้องเอ้ยเอ้า เอ้าดองเข้าไป ที่ไหนตัวนี้มันได้อยู่บ่มือนี่ โอ้ บ่ได้พี่น้องไอ้ตัวเมื่อกี้นี่ ดองไว้ขนาดเห็นตัวใหม่อีก ตัวนี้อยู่พี่ ตัวกันท่านอยู่นี่ไม่มาไหวคือกินนี่ หัน ไหวขนาดลูก ลูกเป็นไหวกระดักกระดอง อืม ดองไหวดิโลตัวนี้ชนพึ่งพี่น้อง ชนพึ่งกำลังเป็นโจร ฟังลูกเสียงหงนะ มักหลายๆจักอยู่ใช่เลย ตะลิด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 บ่ได้เห็นไหนดำดีเลยใช้ยี่ห้ออยู่หูนะ นี่ตัวนี้ยังทันอยู่ ตัวน้อยก็เอาพี่น้องมันบ่มีมันอึด เห็นนี่ได้พี่น้องกุบเอาอีกก่อนทันอยู่บ่ โอ้บ่ทันพี่น้องไม่ขนาด หมดเท่าตรีนึงบ่นี่เห็นอีละกุบอีกก่อน เขาอ้อนมือเลยพี่น้อง เขาการอยู่แถวตัวหน้าค่อยนะเพราะว่าเขามาตรงแรงเนาะค่อยไปชอบท่าแต่น้อยนอนรับนี่ดึกยังได้มา จับ โอ้ยถือตีนยังไม่ได้พี่น้องไหวอีหลี เห็นอีแล้วพี่น้องเอ้ยคุบอีกก่อน คุบท่านบ่ ไปจอยพี่น้องเอาตัวไม้ตัวไม้ โอ้ มันได้มีแต่ท่านบ่นี่นะ อะไร ลองไหวอีหลีโลจ้ะ ตัวนี้น้อยนี่ก็ลองไหวกันเลย เห็นอีแล้วนี่ อีกก่อนท่านอยู่บ่ตัวนี้ นะ บ่ได้ท่านได้ดำดีเลย อืมอยู่นี่ช่องตู่ อืม อยู่นี่ตัวท่านบ่นี่นะ อืม มา นี่ได้ได้ได้ ตัวนี้อยู่นี่ตัวนึงนี่เงาเพิ่งนี่ อืมนะยังมาทันได้ท่านบ่ เห็นได้พี่น้องเอาช่องโตเฮงดีคูบก่อนได้บ่ สงสัยยังไม่ได้จับนี่ไม่ได้จักตู่ไอ้นะว่าดอก ได้จักตู่ดิพี่น้องไปมาละ อืมหาอีกก่อนพี่น้อง ไม่ได้คือมือนะน้องค่อยมากับผู้พาเจอบ่ได้รักนะพี่น้องลายผมมันนี่น้อยก็น้อยรักก็รักฮันฮัน ฮัน สามโตไม่ได้จักโตพี่น้องเอ้ย หายก่อนหายก่อน โอ้บ่ได้จักตู่หลุดเบิ่งตัวนี้คุบได้บ่ จับ อืมบ่ได้คือเก่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะได้มาคุบอีกก่อนพี่น้องเอ้ยท่านบ่ตัวนี้หรือบ่ท่าน หนึ่งสองสาม อืม เมื่อกี้นี่ขามขี้ตู่บ่ได้จักตู่พี่น้อง ตัวเมคุบกี่นายก่อนพี่น้องเอ้ย เฮ้ยเห็นหลายกี่นายนะนี่ โอ้โอ้ ลักลีเก่งไอ้ฟ้าตัวมักหลายนี่ หายเลิกคุบอีท่านนะไหวก็ไหวเอง อ่ะอ่ะอ่ะ ดำดีไปท่านได้กี่นายนะอ๋อ หมดกระหลายกี่นายอืม ผู้พาบ่มาน้ำมีผู้ไรไหนเฉย กินกับจอนนี่ถึงนะพี่น้องเพราะว่ามันจะกาดหอน หอนอมเอาอันนี้ อืมตัวนี้ อืม จับ เน่ เห็นจอย เห็นนี่เลยพี่น้องไอ้คูบเอาอีกก่อนท่านจักตูอยู่บ่ ท่านตัวหนึ่ง หลายตัวพี่น้องบนนี้นะ ตัวนี้ก็อยู่พี่เนี่ย แต่ว่าโยงง้าไม้จะคูบท่านอยู่ไปด้วย อะไรเลยช่องตัว ตัวนี้ยังใช้ยันบ่ท่านคักๆพี่น้อง โยงไม้ด้วยเนาะเอาไม้เอาก่อนเอาไม้ก่อน ให้มาดองก่อน อืมได้ดิพี่น้อง ตัวนี้ก็ย้างมาอยู่นี่ ไต่มากพี่น้องเขาก็ว่าผิดว่าถือพี่น้อง มันใช้ยันบ่ท่านตัวนี้นะ ต้องหื้อฉลามเอาก่อนเลย อืมเป็นจูนพี่น้อง เห็นอีแล้วพี่น้องคุบอีกก่อนท่านคือกินี่อยู่บ่ ในตัวหนึ่งพี่น้องนี่ตัวที่โช กระต้าก็คัดมา กระพายเนี่ย ตัวที่สองก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวนี้ลายอีกนะนี่ ท่านมาตัวนี้ชิบ บนนี้ สีหูหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่ตัวนี้กัน หูหูคืนนี้จะได้ไหวอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยจีนายก็ได้ อันนี้เจอเพื่อจะได้กับว่าตัวไล่คุบพอแห้งพี่น้อง นี่ตัวนี้กัน ตัวเม หากำลังเยอะเลาะทราบ ผู้พามาจะมันข้านไปเลยพี่น้องเอ้ยนี่นะ เมื่อนั้นมาโมยแห้งข้านไปเลย ตัวบนนี่คักเลยพี่น้อง หลายที่ไหนนะ จับ ผูกตัวนะ เอาไม้เอาก่อน จะมันก็ตื่นไหมเด้อ นี่ พี่พี่ เฮ้ยไปจากตู่ไปนะว่าดอนี่ มันก็ลายนึง เอาลักลักนี่ เอากระยองกินนี่พี่น้องลักเลย ที่ไหนกัน นี่ จับ นี่ตัวนี้อยู่พี่ จับ อืมหลายพี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่เห็นนี่ได้ได้พี่น้องเอ้ย บ่ข้ามเป็นเมาแต่ผู้เนาะ ข้างหน้าผู้ก็อยู่กลางหน้าพี่ ปลาตัวลมพัดอีโจ้ยพี่น้องเอ้ยที่ได้มาคุบที่ไหนก็ ที่ไหนบนนี้หลายพี่น้อง หลายพี่น้องซ้ำเขตน้อยลูกกระปูกระเพาะ อืม ใช่ได้แต่มันจับง่ายในนิดนึง เอออันพุ่นจะ ต้องบักลักนึง แถวนี้คิ้วๆหูเลย มืดแล้วบอก มันเลยเอาง่ายถึงมืดไหวบ่ นอนนี่บีลายไปเลยเนาะ มันมากินท่านเลยนะ ดอกของท้อง โอ้โอ้โอ้ดอกไปแล้วขาดไปไปเลยวันนี้ฮะ ขาดน้ำที่ไหนนี่ไปเลยเลย ไล่ไปท่านละขาดไปเลย ฮะหอมเจ้า ตะลีตะลีพุ่น ฮะ ฮะ ตัวรักกับรักเลยค่ะก็ย้องว่าหูอยู่ ท่านตีมัน ฮะฮะโอ้ยเดี๋ยวนี้นะนี่นะนี่ปลาตัวนี้ โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเก็ดน้อยเลย โอ้โห เท่าไหร่กันนี่ ไม่ใช่ปะล่ะ ไม่ใช่ปะล่ะ ฮะลองพลับพลับกินนี่ใช่ไหม อ่าตัวบนนี้จำเก็ดน้อยลง พี่พี่เนี่ยนะพี่มาละพี่ คือข้างหน้าพี่ อืม อ่ะอ่ะ ไปไปละท่านไป เรานี่แห้งหลาย หลายคักอะไร หลายคักหลายแห้งอะไร อ่ะ โอ๊ยกำลังยองดองไว้ละ โอ้ อะไรแต่โม่เมาคุบกี่ไหน ไม้ทางตาอยู่มือหรอบ่ โอ้ยทางตาอยู่มือ อ่ะอ่ะอ่ะ เฮ้ยพี่ท่านก็บ่ได้ไงเห็นนี่แหละพี่น้อง ชุบ มาเฮ้ยนี่เฮ้ยยื้อหัวไปละ โยเฮ้ยหน้ายื้อแล้วพี่น้องเอ้ยที่หน้ายื้อตัวมาเฮ้ยนี่นะ มีแต่ตัวเป็นปีไปเชื่อมั้ยล่ะ ดองไปเชื่อมั้ยล่ะ เห็นตัวน้อยเนี่ยนี่ ตัวน้อยก็เอา นี่ เห็นนี่แล้วพี่น้องเอ้ยคูบจับปั๊บ เป็นปีมาละ นี่ นี่เห็นนี่แล้วนี่ นี่ อันนี้ตัวผู้ด้วยพี่น้องเอ้ย มาเอาพี่บรรยากาศเย็นพี่น้องลมพัดเย็นจุ่ยๆล่ะ ที่ไหนก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ บ่อนนี้ผัดเป็นโจรพี่น้องหั่นไปเป็นปี้ คือเดียวเนาะสองตัวเลยค่ะแต่ ตัวนึงเอาเลยตัวนึง ที่ไหนก็เป็นแม่ตาน้อยก็ได้ได้ยา ว้าวก็มีอ้อแล้วพี่น้องเอ้ย แม่ตาน้อยก็ได้ยาได้อันการจีนายนะเดี๋ยวจะได้พาเดี๋ยวมือก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันดึกแล้วพี่น้องยันตาน้อยเป็นตื่นนะตอนนี้สิบเอ็ดโมงได้พี่น้องเอ้ย มีแม้นสิบเอ็ดโมงสิบโมงยี่ห้อสิบเอ็ดโมงแล้ว บรรยากาศก็ดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ป้าตัวลมพัดเย็นจุยๆอยู่ ตอนมาทางมิดเด้เฮ้ยอะไรชดๆแต่ว่าเริ่มดึกเฮาก็เริ่มเย็นฮะบรรยากาศกันเนาะ กระตาก็บ่ได้เฮยเยี่ยมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะได้มาเยี่ยมเฮยเยี่ยมแต่เฮิรนพุ่นละ เพราะว่า ยามมันดองอ่ะนะ บ่ได้เด็กกาวพี่น้องที่ไหนนะ ยังเมื่อก่อนมานี่ก็ได้เดี๋ยวเมื่อพบเด็กก็แม่ตาน้อยอยู่เฮิรนพระพี่น้องเอ้ยเมื่อก่อน
งูทางที่นี่
มาเอาเฮิรนได้พี่น้องเอ้ยฮะนี่บ่ความเป็นได้เย็นตัวหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นเอานะค่อยไปได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ตัวยืดตึ๊บเนาะ ชื่อถุงว่านี่ ชื่อถุงก็ชื่อ มั่นใจอยู่บ่อันนั้นน่ะนะแยงนะ ให้มันลักไปพี่มือเมื่อเช้านะ ไปไปการกับแบบนี้เลยพี่น้องไม่ได้นุ่งชื่อไม่ได้พี่เลยเลย หอนหอนแห้ง อืมกับแกหอ ตะปูตะปูเหยื่อเติบใด คำเป็นชื่อแยงเว้ย แยงกับเบิ่งฉีฉีดอดอแล้วคอยเบิ่ง ย้อนกกชมโพอะไรเขาคำเป็นขึ้นไปเอาแต่ว่าตอนขึ้นเอาค่อยไปได้ท่ายให้เบิ่ง โดนเก่งไปนะฮะ มาเขาเถิดนะกันเดี๋ยวสิได้อันมาเยี่ยมเบิ่งกระตาจีนายพี่น้องเยี่ยมกะต้องเทาะเชื่ออันคู่ก่อนนะพี่น้องคันบ่เทาะเชื่อคู่นะเยี่ยมบ่ได้เพราะว่ามันดองพี่น้อง ต้องเทาะเชื่อคู่ ชะเราเอาชะเราเทาะได้ ไปได้ขอทันละชุดไปได้ ไปเถอะเทาะชะเรา โอ้ยจะกินเยอะเพื่อหัวโคมนั่นกันเนาะ ของคอยก็ได้หลายตืบพี่น้องอ่าปุ๊บดอกพลับพลับพลับเดี๋ยวเทาะของบ่คำไปชื่ออีก ดอกคักดอกแหน่นี่ อืม ของบ่คำแห้งได้หลายครับ นี่พี่น้องได้หลายกว่าของก่อนนี่อีนี่นะ แล้วก็หลายเนาะ
ใช่
ทำนี้ก็โอเคเลยพี่น้องเดี๋ยวจะได้ไปหาอาบน้ำก็มันเพราะว่าฮ้อนแห้งนะเฮ้ยเราชดๆอยู่นะ ไม่ได้ให้อยู่กินนะพี่น้องเดี๋ยวเมื่อเช้าพอเราจังเอ็ดกินนะ ตื่นเช้ามาแล้วก็มาพบเดียวก็แม่ตาน้อยคือเก้าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวค่อยก็สิได้มาหาไซจีน่ายโคหากินข้าวก่อนพี่น้องเอาไปนี้นะ ไซจีน่ายก็ ไซจีน่ายก็หลายคนอยู่เลยพี่น้อง บอกคำกับในเงินในเงินไปใช้โชยไปก่อนค่อยก็ได้ มาใช้จีน่ายพี่น้องเอ้ยจีน่ายกะ ในหลายตืบเลยบอกคำเป็นไส้ ในเงินมือแล้วพี่น้องเอ้ยในเงินมาใช้โชยกะ
เราไปตื่นมานี่งาม
เลยแต่บอกคำมาแล้ว
ย่าเด็กเมา
บ่แปลงเพิ่นกะเมาตั้งแต่คืนไม่
ไปดีพี่น้องไปดี
ไม่อาบน้ำเลย
น้ำน้ำแล้วยากที่นี่
ว่าวิทย์แต่ว่านี่ยังบ่วิทย์อยู่พี่น้องไอ้ดินปีใหม่จ้ะ ตื่นมาไม่นิ่งโตอยู่เชียงตุ้มว่ามุมบ้ามอยู่ เขาดินเก่งเลยเนาะ กินเบบี้การเมาเลย
แต่ในคันไข่
เดี๋ยวก็ออกล่ามาเลยพี่น้อง นี่จะได้เข้า ใส่จีน่ายก็เคยจะแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวยังบ่หลายไปเลยนะ จังนั้นก็สิได้แล้ว ใส่เอาขี้โหมันเนาะพี่น้องเพราะว่า ขี้มันหลายอยู่นะโหมันนี่แหละพี่น้อง ไปการมันคือนี่ยางไปพี่น้องเอ้ย ใส่แล้วพี่น้องไอ้จีน่ายเพื่อกันเดี๋ยวสิได้มาล้างโคก่อนมานี่ ต้องใช้ตารางพี่น้องเพราะว่าใช้อยู่เทินมันยากนะใช้ตารางมันง่ายๆนี่ว่าจะทิมเจอกับทิมทีมนะมาใช้อยู่เพิ่มแต่มันยากเลย เฮ้แล้วพี่น้องเอาตัวนึงเก็บเอาก็ ก็จะได้ตัวนึงไม่ได้เลิกง่ายเลยพี่น้องเอากุบจีน่ายนี่ก็ดองปิดไปปิดมาปิดมาพ่อดอง จีน่าย ไม่ได้คือกิโลเลย กิโลก็ว่าไปจะดองผู้โมนกับโมนอีพี่น้องเอ้ยโมนแต่เช้าขนาดโลด ล้างอีกก่อนค่อยกัน ยังไม่ทันละพ่อได้เพราะว่าน้ำยังไม่ทันละใส่นะน้ำหุ่น ล้างสองสามรอบพี่น้องจังพ่อนะ เดี๋ยวจะได้มาล้างก่อนพี่น้องเอ้ยล้างอีรอบนี้ก็พอแล้วไปเลยเพราะว่าน้ำใสแล้ว ล้างเจอกระซ้ำตัวน้อยพี่น้อง พอวิทย์แต่มือหวานนี่ยังม้วนต่ออีกพี่น้องไม่นี่กะ เขาดิ้นน้ำก็ จะอ่อนเขาวิธีเบอร์บีเนาะ ก้อยจะเบอร์ละบีนะอย่าเยอะละ เห็นเบก็ เดี๋ยวมันก็เบอร์ละมีจะเร็วเบิ่งซ้ำ ล้างแล้วเรียบร้อยพี่น้องไอ้จีน่ายเขาก็ได้บักกะลายพี่น้องไอ้กว่าไอ้ถ้วยแถมเงินนึงนะลายซะมีนะเดี๋ยวสิได้ไปโคก็มานี่กะ เดี๋ยวสิได้มาเอาจีน่ายเชื่อหม้อโคก็พี่น้องไอ้เพราะว่าล้างแล้วได้ได้บักกะลายพี่น้องไอ้จีน่ายมันนี่อ่าตัวได้ลายอีกพี่น้องไอ้ได้ลายก็มูตะเก้าอีกนี่นะ การรอบนั้นได้กับบ่ได้ซ้ำนี้เนาะรอบนี้ได้ลายแห้งเชื่อเกือบเพิ่งโน่ได้ลายจังแซ่บ เชื่อน้อยมันบ่แซ่บนี่ เดี๋ยวจะได้ไปค้างหม้อก็พี่น้องเอ้ยไปนี่อ่าครึ่งหม้อลงโลดเลย แนวการจริงเฮิงยันเต็มหม้อเนาะ เดี๋ยวจะได้มาค้างหม้อก็พี่น้องเอ้ยไปนี่ไข่กับลูกพลาพลาบอยู่นี่เพราะว่าบ่ข้ามเป็นต้มไข่ให้ผู้พาตาน้อยที่นี่ ค้างไปได้เฮิงเติมมาเบิ่งหม้อโคจีน่ายค่อยก็เริ่มพุดเลยพี่น้องเอ้ยนะนี่เดี๋ยวเฮอน้ำแห้งคักก่อนพี่น้องเอ้ยจังเอาอันน้ำมันเชื่อนะโคเชื่อน้ำมันอะไรมื้อนี้เลย เริ่มพดชอดชอดเข้าไปละ สิได้มากขลุ่นพี่น้องเอ้ยถ้าบอกขลุ่นมันก็บ่ชุกชะมือเดียวเนาะต้องขลุ่น ชุกชะมือดี ขลุ่นนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยไผ่ลูกพลาพลาโพดไว้นี่เนาะ น้ำแห้งพี่น้องเอ้ยจะได้มาเจอน้ำมันวันนี้นะ
ใช่ป่ะ
อือพอละ เชื่อน้ำมันกันเดี๋ยวที่เฮิรนพูดอีกก่อนพี่น้องเอ้ยเฮิรนมันกรอบๆจังหน่อยจังปุ่งหากินข้าวนะเริ่มชุกแล้วล่ะ ชุกเลยพี่น้องไอ้โคจีน่ายเขากันเดี๋ยวเฮิรนมาข้ามเพ่นปุ่ง อืมตัวเสียชอดลูกขนาดลูก เชื่อโทยมาตักนะ อ่าโทยมาตัก อ่าตัวพี่น้องเอ้ย หอมใช่ซอยเชื่อน้ำมันนะ สีกรอบๆหน่อยนึงเลยไม่ใช่ได้เฮิรนมาข้ามตัก อืมตักอันนั้นก็ ยืนโลด มาข้ามเป็นกการเผาอยู่ไปใช่เลย แล้วได้พี่น้องอันนี้อยู่ในกินค่อยกะโคจีน่ายนี่ก็แจ่วกับจีน่ายพี่น้องเอ้ยตอนตำแจ่วก็ไม่ได้ตำเพื่อเบิ่งเนาะไม่ได้ไทยเบิ่งเนาะ นี่พักกินกับก็มาคือพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อ ปั้นข้าวสามแม่แต่น้อยเด้อ โคจีน่ายแซ่บได้แซ่บกว่าจีโร่พี่น้องพี่น้องเด้อ ข้าวกับสองคนกับบ่ค่ำพี่น้อง เพราะว่าเขาไปเขาอิ่มละเขาก็บ่ค่ำเนี่ย อืมแซ่บขนาดโคจีน่าย มาพี่น้องมา น้อยอย่างนี้กินเพื่อแล้วอยู่ มะเขือ
นั่นคือไข่เนาะ
แม่ตาน้อยก็ได้กินข้าวยาแล้วพี่น้องไอคลิปนี้ก็ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเท่านี้แหละคลิปหน้าเราก็หน้าพระจังพอกันใหม่นะคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ละ บ๊ายบาย